ดูพุงหนูชี้ ดูชี้พอยัง พอยัง พอยังคะ โอ้โห พุงเหรอคะเนี่ย สบายไปไหมเราเนี่ยหืสบายไปไหม นอนก็มีคนเกาพุงเกาคางอยู่เนี่ย สบายไปไหมเราอะรู้ไหม สบายไปนะหนูเนี่ย อ่ะ พอยัง พอแล้วนะ โหพุงจะแตกเลยแล้วเนี่ย <laughs> ชงสกุลดีไหมพุงเนี่ย <laughs> เอาไม่พอเหรอคะ โอเค โอเค พอยังอ่ะยังไม่พออีกเหรอคะ เออสะกิดทั้งวัน สะกิดกันทั้งวัน ทำไมล่ะคะ แม่เกาให้หนูหน่อยค่ะ พอแล้ว พอแล้วนะ พอแล้วก็ลุกสิจ๊ะ อืมขากระดิกหาอีกแก อ๋อโอ้โอ้สะกิดสะกิดหามือแม่อ่ะโอเคโอเค เอ้ยนะ ขี้เกียจนะเราเนี่ย เป็นเด็กขี้เกียจ เด็กขี้เกียจแล้วหนูอ่ะ หือ เด็กขี้เกียจเหรอ ไปวิ่งเล่นก็ไม่ไป อะไรก็ไม่ไป เขาเรียกเด็กขี้เกียจค่ะ ขี้เกียจไหมคะ หนูเนี่ยขี้เกียจไหมคะ สวัสดีค่ะ เออเออโอเคโอเค โอเคยัง โอเคก็ลุกสักทีสิโหเกาเป็นชั่วโมงแล้ว อืม วันไม่ต้องทำอะไรเกาพุงกันอยู่เนี่ย เออเออเออพอแล้วสิ พอยัง พอก็ลุกสิคะ ลุกสิ ลุกได้แล้วค่ะ